สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊กมิลเลนเนียม36ตัวละครพบกับผมอีกเช่นเคยครับลุงภูวันนี้ก็ มีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็นำคลิปดีๆเกี่ยวกับการ เติมส่วนที่ขาดกับเพิ่มในส่วนที่จำเป็นนะครับ ก็ วันนี้ก็จะซื้อ อะไรวะซื้อของนะครับ <laughs> นะครับ ก็คือจะซื้อม้านะครับ เพื่อที่จะมาแทนม้าเก่า ตัวอยู่ไหนเอ่ยปุ๊บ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 ไม่เจอ เอาไปตามหลวงภูแล้วกัน นะครับเนาะนะครับพอดีผมจะนะครับ เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนจาก หงขาววัดดวงนะครับออกนะครับหงขาววัดดวงนี้บวก14นะครับ จะเปลี่ยนตัวนี้ออกพอดีผมเจอที่ตลาดแล้วราคา เขาไม่แพงนะครับ ที่ตลาดแล้วราคาเขาไม่แพงนะครับ ก็เลย เช็คตัวแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีผมเจอที่ตลาดนะครับร้านของเทพนอนน้อยนี่แหละนะครับ พอดีเจอตัวนี้ นะครับ ราคา 69 นะครับ 69M หรือประมาณ 70M เนี่ยเนาะนะครับ ตัวเลขกลมๆนะครับ พอดีเห็น ก็มองไว้นานแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่อยากได้มากกว่านี้ก็คืออยากได้พลังป้องกันเหมือนพวกหมาป่าน้ำแข็งอะนะครับ ดูมันจะมี หมาป่าน้ำแข็งนะครับ ก็คือแบบตัวเนี้ย นะครับ พวกเนี้ย ก็จะมีพลังป้องกันบวก12 ขึ้นมานะครับ พวกเนี้ยก็จะมีพลังป้องกันบวก12 แต่ ตัวเนี้ยนะครับเขาจะไม่มีพลังป้องกันข้างบนนะครับ แต่ว่าข้อดีของตัวนี้ก็คือ กันเปอร์นะครับ ก็คือกันเปอร์เซ็นต์ของ สิ่งต่างๆนี่แบบ ก็คือเอามาใช้ชั่วคราวก่อนแล้วกัน <laughs> ก็คือแทง 11 แล้วก็สับ 11 ไฟ 12 คือหมาป่าที่เขา skill พลังป้องกันเปอร์เซ็นต์เนี่ย นะครับ ก็คือเขาจะตรงกับบอสอยู่นิดนึงนะครับ ถึงจะไม่มี สะบั้นนะครับ แล้วก็ ปกป้องมึนงง 90% เนี่ยก็โอเคนะครับ ก็ลองซื้อมาใส่ดูก็แล้วกันนะครับ ว่าจะนั่นหรือเปล่า นะครับ ก็โอเคเนาะนะครับ แต่ปกตินะถ้าใส่เป็นสายโจมนี่จะแรงมากๆเลยนะครับ มีแทงโจมตี 9% ไฟโจมตี 9% เนี่ยแต่ก็ นะครับเซียน 11 มาร 11 น้ำ 11 ไฟ 12 ถ้ากันค่าพวกนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ กับพวก ซื้อเลยแล้วกันนะครับ เพื่อจะ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็จะมาใส่คลังไว้วิ่งต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กแต๊กมา 79M เนี่ยถ้าเราตีเอง นะครับ จะถึงบวก14นี่ถ้าดวงดีนะครับ ก็น่าจะรอบเดียวติด แต่ถ้า ดวงไม่ดีนี่ก็คงจะ <laughs> นะครับ เป็นเรื่องอะไรที่ค่อนข้างที่จะ แล้วแต่ดวงล้วนๆนะครับ แล้วแต่ดวงล้วนๆนะครับ ผมซื้อให้ตัวนี้นะครับ ซื้อให้ตัวนี้นะครับ ซื้อให้ตัวนี้ใช้ นะครับ ตัวเนี้ย ครับ พอดีจะเอามาแทนค่าพวกเนี้ย ก็คือ ตอนนี้มันจะมีค่าอ่อนแอ นะครับ มีค่าอ่อนแอ 90% คือติดแดงนี่แหละ กันติดแดง แต่ว่าผม จะเอากันมึนงงมาใส่แทนนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะไว้สลายพวกกุนซือพวกเนี้ย นะครับ ไม่ให้ติดมึนงง เพราะว่า skill บอสพวกเนี้ย ทำให้ติดมึนงงค่อนข้างที่จะบ่อย นะครับ ติดมึน จะทำให้เวลาล่าบอสนั้นสะดุด ครับ ทำให้ล่าบอสนั้นสะดุด ก็เลยอยากได้มาใส่ตัวนี้แล้ว คือเลือดตัวเนี้ยก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ เลือด หมาป่าน้ำแข็งเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะ นะครับ ก็มารอดูกันนะครับ ว่าจะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เอาตัวนี้มายิงเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ปิดออก ก็คือ อ้าวนะครับ ผิด skill ก็คือส่วนมากในปกติเนี่ยหลังๆมาเนี่ยถ้าบอสตัวไหนที่เล่นง่ายนะครับ แล้วก็เลือดน้อยอย่างบอสตัวเนี้ยเล่นง่ายเลือดน้อยก็ผมก็จะปล่อย คล้ายๆบอกว่าก็จะปล่อยให้มันตีเองนะครับ ปล่อยให้ตีเองไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าบอสจะตายนะครับ เราก็ ดูตัวอื่นแล้วก็ทำอย่างอื่นไปนะครับ เพื่อที่จะเป็นการพัฒนาตัวเราเองเนาะเพื่อนๆนะครับ บอสตัวนี้ถือว่าถึก แต่ว่าเลือดน้อย ก็เลย ทำให้ นะครับ ตีแป๊บเดียวตายนะครับ สิ่งที่ผมเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือเดินตลาดในแต่ละวันก็จะเดินดู ว่าอันไหนที่ควรจะซื้อเข้ามาเสริมตัวเราเองนะครับ อย่างพวกม้าพวกอะไรเนี่ยนะครับ บวก14 บวก15 เนี่ย หลังๆมานี้ค่อนข้างที่จะราคาไม่แรงนะครับ บวก14 บวก15 เนี่ย อันไหนที่ควรที่จะอัพตัวเองนะก็อัพ นะครับ ถ้า เราไม่อัพเนี่ย แพทต่อไปเรื่อยๆ จะทำให้เรานั้นนะครับ เล่นด้วยความลำบากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมก็เคยพูดประจำเกี่ยวกับการล่าบอสนะครับ เพราะว่าผมหลักๆมาจะเป็นสายล่าบอส <laughs> นะครับ การล่าบอสก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องทำตัวเราไปเรื่อยๆ ถ้าภาษาสมัยใหม่ก็คือทำตัวให้ทันสมัยเนาะ หมาป่านตายไป1ตัวนะครับ เราก็ปล่อยไปแล้วกันนะครับ ดูตัวนี้นิดนึง มีตายไหมนะครับ ตายเราก็ชุบนะครับ อย่าให้ปล่อยให้ยืดเยื้อนานนะครับ การล่าบอสนี่ลูกตายนี่เป็นเรื่องปกตินะครับ เพื่อนก็อย่าไปซีเรียสนะครับ ถ้าไม่ตายนี่ถือว่า นะครับ เป็นเรื่องที่แบบโหเทพมาก นะครับ ถ้าใครลูกไม่ตายนี่ถือว่านั่นแน่นอนนะครับ ยิ่งเป็น บอสใหญ่บอสใหม่นะครับบอสอะไรด้วยนี่นะครับบอสเริ่มข้างแล้วนะครับ เราก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเรายิงไปเรื่อยๆนี่ก็จะทำให้ เดี๋ยวผมปิดนี่ก่อนนะครับ ก็อย่าตกใจนะครับ เวลา ตายสอง <laughs> skill มาอีก นะครับ ขาดเต่าไปเนี่ย ช้างเริ่มตายอ่ะนะครับดู นะครับดูตายกี่ตัว นะครับส่วนมากก็จะเป็นพวกนี้ตาย นะครับ แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าลูกเยอะอยู่กะว่าไม่อยากเปลี่ยนบ่อยอะไรบ่อยก็เสียจังหวะในการยิงแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับ ตายสองปล่อยไปนะครับใกล้ตายแล้วบอสเหลือประมาณ 5% ตาย3 <laughs> ร่วงอย่างกับใบไม้ ดูนะครับว่าตกอะไรมั่ง เหล็กร้อยหลอม ดวงไม่ค่อยดี โลปีศาจ ป้องกันอาวุธ รถสับได้เหล็กมาก้อนหนึ่ง <laughs> เอา นะครับก็พอทนเนาะเพื่อนๆเนาะก็พอทนนะครับลูกตาย3นะครับเราก็ตั้งกลับคืนนะครับเราก็ตั้งกลับคืนไว้ นะครับ ของฟรีไม่มีในโลกนะครับเราจะเทพนี้ เราจะเทพหรือว่าเราจะ ล่าบอสได้ง่ายนี่เราก็ต้องมีการลงทุนนะครับไม่ใช่ว่าใช้ชุดเก่าๆไม่ทำตัวอะไรเลยนี่จะ แรงเหมือนคนอื่นจะ เก่งเหมือนคนอื่นนี่ก็ มันก็ไม่ค่อยยุติธรรมเนาะเพื่อนๆเนาะนะครับก็ต้องทุกอย่างก็ต้องมีการ อัพตัวเรื่อยๆนะครับ เอ้ามาแล้วตายเลย เราจะเปลี่ยนนั่นหน่อย ครับเอาตัวนี้ไปเอาแล้วกัน ตัวนี้ก็ปล่อยไปนะครับ ตรงนี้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 นะครับ เดี๋ยวไม่ได้ดู ก็จะทำคลิปสั้นๆนะเนี่ยบอสมาเกิดตรงหัวพอดีเลย <laughs> เอานะครับว่าจะเอาตัวนั้นมาของซะหน่อยครับเอาตัวนี้เอาไปแทงแล้วกันนะครับ แล้วก็ยืนตำแหน่งนะครับก็พยายามยืนตำแหน่งให้มัน เปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนเลย เลือด 18,000 ครับ 18,200 เลือดเพิ่มขึ้นมา200นะครับ พลังป้องกันเท่าเดิมเนาะ นะครับ 556 เท่าเดิมนะครับ แต่ตอนนี้เขาจะเริ่มติดแดงบ่อย แต่ว่า ก็อาศัยว่าตัวนั้นสลายเอาครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะสลายนะครับ เอาไว้สลายพวกนี้ นะครับ ตายก็ตายไปนะครับ เราก็ปล่อย ดูตัวอื่นก่อน ช่วงเปลี่ยนผ่าน ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ตายเราก็ชุบ อย่าไปซีเรียสอะไรมากมาย <laughs> นะครับ แล้วมันก็เข้าที่ เห็นไหม เราก็เดินเข้าไป นะครับ ก็ดูดีๆแล้วกัน เฮ้ย เปลี่ยนม้าใหม่นะเว้ย ดูจะรอดไหมเนี่ย <laughs> อ๋อ ถึงว่าตายค่าคุมไม่พอ ถึงว่าลูกตาย สวยละ เอาออกตัวหนึ่ง นะครับ ต้องไปรีค่าเพิ่ม ผมก็ว่าอยู่ทำไมไม่หิว ค่าคุม 20 อันนี้ไม่มีค่าคุม อ๋อ หายไป 20 โอเค นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ ถึงว่าเกมพลิกตัวหนึ่งนี้ไม่หิว <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ พร้อมที่จะไปเรื่อยๆนะครับ ก็เข้าที่แล้ว ก็ว่าเยอะไหมลูกตายรัวๆ เราก็มาดูกันนะครับ หลังจากเราเปลี่ยนแล้วนะครับ เราก็มา เข้าสู่โหมดเก่า ยิงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ยิงอย่างเดียวนะครับ ติดตามไหม เวลาตายมันจะวิ่งมาต่อให้ นะครับ แล้วก็ยิง นะครับ ก็ยิงไปเรื่อยๆครับ ยิงไปเรื่อยๆ คือสไตล์ผมก็จะ อัพตัวแบบนี้นะครับ ถ้าตัวไหนที่มัน คล้ายๆแบบมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งเราก็ตีเองไม่ได้เราก็ซื้อมาชดเชยนะครับ ซื้อมาชดเชย เพราะเพื่อความสบายในการล่าบอสของเรานะครับ เพื่อนก็ดูเอานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ หลังจาก เราซื้อ หมาป่าน้ำแข็งนะครับ ที่กันมึนงงมาให้กับตัวจอมยุทธนะครับ ก็คือมาให้ตัวจอมยุทธแล้วตัวจอมยุทธก็จะไป ใช้ skill ส่วนตัว <laughs> นะครับ skill ส่วนตัวไปสลายนะครับ ตัวกุนซือที่ติดมึนนะครับ อย่างรวดเร็ว ก็จะทำให้การล่าบอสของเรานั้นนะครับ ราบรื่นขึ้นไปเรื่อยๆ <laughs> ก็มาดูกันนะครับว่านะครับ รอบนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับบอสเริ่มข้างแล้วมาดูกันนะครับ ว่าจะตายเยอะไหม ถ้าแบบนี้ก็ ไปในทิศทางที่สดใสนะครับ เมื่อกี้ซื้อมา 69M มาป่าน้ำแข็งบวก 14 ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ถ้าได้แบบนี้นะครับ เพราะว่าการ ล่าที่ราบรื่นนะครับ การล่าที่ราบรื่นก็ทำให้เรานั้นนะครับ ไม่ค่อยเจอกับ ความเหนื่อย นะครับ เราก็ยิงไปนะครับ แล้วตัวฮิวก็ฮิวไปนะครับ เวลาฮิวจะไม่สะดุดนะครับ เราก็ตายไป <laughs> คือบอสเริ่มข้างที่ skill มันโหดจริงนะ ทีละหมื่น สองทีก็20,000นะครับ เลือดผมไม่ถึงขนาดกันเปอร์แบบ เยอะๆนะครับ กันเปอร์เนี่ยอย่าง 80-90 ขึ้นนะครับ สายพวกกุนซือกับสายจอมยุทธผมนะครับ ก็ยังนอน ก็ถือว่า เกมตามบอสได้มาดีนะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนที่เคยบอทได้ หลังจากเกมที่แก้ไข patch มา คนที่เคยบอทได้นี่ไม่รู้บอทได้หรือเปล่านะครับ แต่สไตล์ผมชอบล่าเองมากกว่านะครับ ในการล่าบอสเนาะนะครับ มันรู้สึกว่าล่าเองเนี่ยจะทำให้ทันใจเราดีนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ รีบยิงรีบจบ หรือว่าเอาไปใส่ไว้แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูว่าจะตกอะไร นะครับ ตอนนี้เลือดบอสก็เหลืออยู่ประมาณสัก 25% หรือ 30% นะครับ ก็ทยอยลดลงเรื่อยๆ เราก็มาดูกันว่าจะตกอะไรอีก รอบที่แล้วก็ตกร้อยหลอมมา1ก้อน ขายก็ก้อนละประมาณ 400,000 450,000 เนาะนะครับ <laughs> ซื้อหมาป่ามา 69M นะครับ ไม่รู้ต้องขายร้อยหลอมไปกี่ก้อนไม่เป็นไรนะครับ การเล่นคือการทำให้ตัวเรานั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เราก็ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าหมาป่าตัวนี้ก็ต้องใช้อีกนานนะครับ ใช้อีกนานรอ อาวุธ 135 มานะครับ รอบอสตัวใหม่มานะครับ ลูกน้องตัวเก่าเราก็เก็บไว้นะครับ เพราะว่า บางทีเราอาจจะเป็นต้องได้ใช้นะครับ อย่างพวกม้าเก่าๆ ม้านี่ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ เพราะว่ามีทั้งกันพิษ กัน ไฟ กัน น้ำแข็งสารพัดกันนะครับ เราก็เลือกใช้เอานะครับ บางทีนี่ผมก็เก็บไว้เป็น อะไหล่ในการเลือกใช้ในการล่าบอสแต่ละตัวนะครับ อย่างบอสตัวนี้ติดมือเนี่ยเราก็ ใช้บอสที่ใช้ม้าที่ นะครับ ใช้ม้าที่กันนี่เอานะครับ วันนี้ก็กันมึนนะครับ กันมึนของ 90% นะครับ หลังจากเข้าที่แล้ว หลังจากเปลี่ยนแล้ว <laughs> นะครับ ก็โอเคนะครับเนาะนะครับ มีตัวตายไหมนะครับ ว่ารอบเมื่อกี้นี้ ไม่หิว ยอดเหล็ก ธาตุไฟเหล็กเทวะ เหล็กร้อยล้อม1ก้อนโอเคนะครับ อย่างน้อยก็ได้ร้อยล้อมมา ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการซื้อม้านะครับ มาแทนม้าตัวเก่านะครับ เพิ่มในสิ่งที่ควรเพิ่มนะครับ เติมในสิ่งที่ควรเติม เสริมในสิ่งที่ควรเสริมนะครับ จะทำให้เรานั้น ล่าบอสได้ง่ายขึ้นนะครับทำให้เรานั้นไปไหนแล้วล่ะ <laughs> เปลี่ยนม้าใหม่มันต่ำนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ